Good morning นะครับทุกคนนะครับก็หลังจากที่ต้นทำกิจวัตรตอนเช้าเสร็จนะครับ เราก็จะมากินมื้อเช้ากันเหมือนเดิมนะต้นคิดว่าเห็นกันไปหลายคลิปแล้วนะเพราะมันทำง่ายมากนะและใช้เวลาน้อย อันนี้ก็จะเป็นกาแฟดำนะครับ แล้วก็ oatmeal นะครับ อันนี้ต้นโรยหน้าเป็นตัวกีวีนะครับกีวีก็จะมีพวกวิตามินซีหรือว่าอะไรเงี้ยทำให้สดชื่นด้วยแล้วก็ช่วยเรื่องหวัดด้วยช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะเสียงต้น เริ่มแล้วนะน้ำมูกอะไรเงี้ยเริ่มมานะครับก็ นี่กินง่ายนะครับ oatmeal กินกับกาแฟดำนะเป็นอะไรที่ the best สำหรับมื้อนี้นะครับแคลอรี่จะอยู่ที่ประมาณสัก สี่ร้อย นะประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย แคลอรี่ต้นจะประมาณแบบนี้นะไม่ได้กะเป๊ะนะเพราะไม่อยากซีเรียสซึ่งวันนี้ก็จะเล่นเป็น Legs Day บวก Abs นะเล่นเป็นสองอย่างผสมกันนั่นเองโจทย์พิเศษก็คือต้นจะเลี่ยงการใช้ grip นะครับหรือว่าการ กำข้อมืออะไรต่างๆเพราะจะเก็บแรงไว้เล่น pulling ในวันถัดไปนะแล้วก็วันนี้มีอะไรหลายอย่างนะครับที่ต้องทำเช่น ตารางวันนี้ของต้นนะครับอันนี้นี่จะมีการถ่าย main นะก็คือคลิปที่ต้นถ่ายอยู่ปัจจุบันแล้วก็มีกราฟิกกางเกงนี่ก็คือตัวกางเกงวอร์มนะครับที่นะเพิ่งเข้ามาใหม่ต้นทำนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวเนื้อกางเกงวอร์มกันนะครับแล้วก็ process ของการทำนะครับมีโจทย์พิเศษนิดนึงก็คือเราจะทำตัวกราฟิกหรือว่า art design ให้ไม่ต้องจ้างคน <laughs> คือต้นทำคนเดียวพอทำงานทุกอย่างที่ตัวคอนโดเสร็จเดี๋ยวต้นก็จะไป ที่ยิมไป workout นะครับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับก็อ่ะเดี๋ยวเรากินมื้อเช้ากันในต้นให้ดูวันนี้ด้วยว่าต้นกินอะไรบ้าง ในวันนี้นะแคลอรี่โดยรวมเท่าไหร่นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเรื่องตลกที่อยากเล่าทุกคนมาก็คือไดร์มันมีความที่มันเริ่มที่จะไม่ดีแล้ว ทีนี้ เวลาที่เราเปิดสุดเนี่ยมันจะแรงได้ก็ต่อเมื่อเราพับมันไว้แบบนี้นะ แต่ถ้าเรากางเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพับมันกลับไปเพื่อให้มันแรงที่สุดนะ เป็นอัตโนมือ โอเคครับทุกคนนะครับเดี๋ยว step ต่อไปนะครับก็คือเดี๋ยวต้นจะถ่ายตัวกางเกงวอร์มนะครับที่เป็นตัว physical หรือว่าตัวของจริงเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะไปตัดต่อนะครับกับภาพที่เป็นฉากหลังนั่นเองนะครับเอ่อเป็นโมเดลเดียวกับที่ต้นทำของเบสเบสที่แจกใน Membership ต้นรู้สึกว่าภาพแบบนั้นมันสวยดีนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้คนด้วยนะครับแต่วันนี้เนี่ยก็จริงๆก็คิดไม่ค่อยออกว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับก็อันนี้เดี๋ยวต้นหาที่แขวนเสื้อผ้านิดนึงเนาะ ก่อนที่เราจะถ่ายตัวของจริงกันนี่ต้นเตรียมไม้แขวนแบบนี้มา เราก็จะต้องระวังไม่ให้มัน ยับเป็นอันขาดนะครับเดี๋ยวไปดูว่าต้นจะหาที่ได้หรือเปล่าแล้วก็ถ่ายออกมาจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของต้นนะครับที่ทำการถ่ายตัวสินค้า Product Physical นะในสายแฟชั่นนั่นเองต้องบอกได้เลยว่ามันยากมากๆต้นลองหลายวิธีมากๆนะแต่ภาพก็ออกมาไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยต้นตัดสินใจนะครับทำเป็นภาพกราฟิก สาม ดี นะครับกับตัว Sweat หรือว่า Jogger Pants ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่ต้นใช้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นใน Canva นะก็สมัครโปรเอาไว้เลยนะก็ใช้คุ้มมากๆนี่เสร็จแล้วเราก็จะได้กราฟิกแบบนี้นะพร้อมสำหรับนำเสนอตัว product ของเรานั่นเองนะครับ เสร็จไปแล้วนะสำหรับครึ่งเช้านะครับที่วุ่นวายมากๆนะจากที่ทุกคนเห็นว่าต้นลองวิธีการถ่ายที่ค่อนข้างหลากหลายรูปแบบนะด้วยความที่เราก็มือใหม่กับการทำสินค้าหรือว่า product ที่เป็นตัวแฟชั่นด้วยแหละนะเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบระดับโปรโปรเขาจะมีสตูดิโอหรือว่าอะไรเงี้ยนะแต่ว่าสำหรับต้นแล้วก็เออเราเพิ่งได้เข้ามาลองนะกับสินค้าที่เป็นแฟชั่นนะเพิ่งจะคอลเลกชันที่สองหรือว่าสามเองนะครับเอาทรัพยากรที่เรามีก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ต้นค่อนข้างโซโล่เยอะเลยทีเดียวก็เลยตัดจบครึ่งวันนะจนถึงตอนเที่ยงเนี่ยต้นตัดสินใจมาทำที่เป็นตัวกราฟิกที่เป็นรูปคล้ายๆเป็นแอนิเมชันนะของตัวกางเกงต้นรู้สึกว่ามันมีความกิมมิคอะไรที่มันเท่ๆนิดนึงต้นก็เลย วางนะครับวางวันขายก็คือวันที่ สามสิบ ที่ทุกคนเห็น สามสิบจุดหนึ่งศูนย์ นะครับวันที่ สามสิบ เราจะเปิดขายกัน ก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตัวสินค้าที่เป็นตัวของจริงกันเนี่ยเป็นวันอื่นนะครับ ซึ่งสิ่งที่ต้นจะแนะนำก็คือเนี่ยถ้าทุกคนสังเกตต้นจะค่อนข้างทำอะไรที่มันแบบ ทำได้เลยอ่ะเออและมันได้มันได้ตัวเนื้องานจริงๆนะเพราะว่าบางทีเราเห็นแล้วเออมันไม่ perfect มันไม่สวยแต่ว่ากว่าจะ ให้มัน perfect มันไม่มีอยู่จริงนะก็พยายามที่จะ action มันไปเลยนะผลลัพธ์มันเป็นยังไงก็ค่อยๆ ปรับปรุงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับกับข้าวมื้อเที่ยงของต้นนะอ่าอันนี้อันนี้จะเป็นกับข้าวตอนเที่ยงนะครับก็คือตัวคล้ายๆเป็นไก่นะครับไก่ผัดกับต้นหอมนะครับแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้แล้วก็ไข่ต้มนะอันนี้ก็จะเป็นข้าวสวย แล้วก็ส้มอีกหนึ่งลูกนั่นเองนะมื้อที่สองอันนี้ก็จะตกอยู่ที่ประมาณราวๆสี่ร้อยแคลเหมือนกันนะครับแคลอรี่ก็คิดว่าน่าจะยังไม่ถึงพันเลยนะครับอาจจะต้องรีบ รีบโหลดรีบ take กันนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป workout กันนะครับซึ่งเดี๋ยวช่วงบ่ายนะต้นกินเสร็จต้นก็จะมานั่งตัดงานเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ถ้าทันนะจะออกไปทำ reel ที่เป็นตัวนี่แหละตัวกางเกงวอร์มนะจะเป็นการ swap กันระหว่างเอ่อการใส่กางเกงวอร์มนะกับโอกาสต่างๆนะการไปเที่ยวการไป workout หรือว่าอะไรเงี้ยทำให้คนเห็นนะแล้วก็นึกภาพออกว่าเขาเวลาเขาใส่เขาจะรู้สึกอย่างไรนั่นเองนะครับก็ เดี๋ยวขอตัวกินก่อนวันนี้ค่อนข้างยุ่ง แต่ต้องคิดว่าน่าจะได้ไอเดียอะไรกันไปนะ เพราะว่าต้นก็ไม่ค่อยได้มาเปิดเผยถึงเบื้องหลังเกี่ยวกับการทำงานอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ไปเดี๋ยวรอติดตามนะครับในช่วงบ่ายกันว่าต้นจะได้งานอะไรมาบ้างนั่นเองนะครับขอตัวกินก่อน หิวมากๆเดี๋ยวไม่ทันนะครับ โอเคครับทุกคนนะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายเกือบจะบ่ายสามนะครับ เดี๋ยว plan ก็คือเราจะไป workout ที่สตูนะประมาณสี่โมง เย็น แล้วก็ ระยะเวลานั้นก็คือถ่ายไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ จนเสร็จประมาณหก นะครับหกโมงก็ ไปรับป๊อปนะครับ เวลาวันนี้ค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ต้นจะพยายามหาอะไรที่ย่อยง่ายๆนะ จากที่ทุกคนเห็นว่า วันนี้ต้นเพิ่งกินไปประมาณแบบพันแคลอรี่เองนะ เพราะว่าเออจริง ๆ มันควรจะกินเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าเอ่อจากที่ถ้าใครติดตามว่าต้นเป็นเหมือนคล้ายๆอาหารเป็นพิษหรือว่าลำไส้อักเสบไม่แน่ใจนะครับ หมอบอกลำไส้อักเสบนะครับ ก็ บอกว่า เอ้ย คนออกกำลังกายนะ ร่างกายแข็งแรงทำไมถึงเป็นนะ ซึ่งจากที่ต้นสังเกตพยายามหาสาเหตุเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาที่ ต้นไปเอ่อออกกำลังกายเสร็จเนี่ยแล้ว เขาเรียกตะกะคือบางทีกินถั่วหรือว่าอะไรเงี้ยกินถั่วมันคือใช้มือกินใช่ไหมทีนี้ก็สันนิษฐานว่าเหมือนจะลืมล้างมือ ไม่แน่ใจนะเหมือนจะลืมล้างมือ ก็เป็นอะไรที่ระวังกันด้วยแล้วกันต้นไม่แน่ใจว่าใช้สาเหตุหรือเปล่านะทำให้ระบบย่อยของต้นตอนนี้เนี่ยเอ่อหายจากตัวลำไส้อักเสบมาประมาณวีคหนึ่งก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะยังไม่ได้ปกติร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยกินสองอย่างมีกล้วยนะครับแล้วก็ นมกล่องหนึ่ง เบาๆแค่นี้นะเดี๋ยวไปให้ดูว่า วันนี้นะต้นเล่นเป็น เอ็กซ์ไซส์อะไรบ้างนะครับ Legs กับ abs Legs กับ abs day ต้นน่าจะไม่ค่อยได้ ทำ vlog ให้ดูสักเท่าไหร่นะเดี๋ยววันนี้จะ ทำให้ดูนะมีท่าเด็ดๆแน่นอนนะเอาไปลองใช้กัน โอเคครับทุกคนนะอย่างที่ต้นบอกไปว่าวันนี้ต้นเล่นเป็น Legs Day บวก Abs นั่นเองนะแบ่งเป็นสามท่า Abs สามท่าแล้วก็ขาสามท่าเล่นสลับกันนะครับแล้วเราก็พักระหว่างท่าเนี่ยประมาณแค่สามสิบอุ้ยสามสิบนะครับสามสิบวินาทีเท่านั้นนะครับเริ่มที่ท่าแรกอันนี้จะเป็น barbell reverse lunge high knee นะครับซึ่งท่านี้หลังๆต้นเล่นบ่อยนะเพราะว่าชอบก็คือเราขึ้นบาร์เบลนะต้นใช้บาร์เบลนะสามสิบกิโลกรัมนะครับเสร็จแล้ว reverse lunge เกร็งลำตัวฮึบขึ้นมายืนขาเดียวยก high knee ขึ้นมาแบบนี้นะครับทั้งหมดข้างละสิบครั้งนะครับข้อดีก็คือมันใช้แกนลำตัวนะครับแล้วก็ น่องด้านที่เรายืนข้างเดียวด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่า burn เยอะมากๆนะครับแล้วก็ฝึก การทรงตัวด้วยนะครับ ฮึบสิบโอเค ใครที่เริ่มใหม่ๆก็แนะนำให้ บาร์เบลไม่ต้องหนักมากก่อนนะครับให้มันชินก่อนอาจจะเป็นบาร์เบลเปล่าก่อนก็ได้นะค่อยเริ่มใส่น้ำหนักนะครับ โอเค ท่าท้องท่าแรกนะต้นจะเล่นเป็น ค่อนข้างกึ่งแกนลำตัวนิดหนึ่งก็ก็คือ Dragon Flag Press นะครับแบบ full นั่นเองนะทั้งหมด สิบ rep ด้วยกันอันนี้คือเซตแรกอยู่นะต้นเลยยังพูดได้นะยกหลังล่างขึ้นนะครับยืดขาฮึบ press ลง
โอเค ใครที่อยาก เล่นตามท่านี้นะ ถ้าไม่ไหวก็ ทำเป็น Advanced Tuck แบบนี้ก็ได้ Press นะครับแล้ว เกร็งต้านลง Press เกร็งต้านลงแบบนี้ ต่อมานะท่าที่สาม เรียกว่า Romanian บวก Pistol Squat นะครับ Romanian ก่อนนะ แบบนี้ข้างเดียว Single Leg นะครับ ฮึบขึ้นนับหนึ่งเสร็จแล้วขึ้น Turn Weight Base อยู่ที่หัวไหล่แล้วลง Pistol Squat นับหนึ่งทำแบบนี้ติดกันนะครับ ฮึบ สอง mobility ด้วยนะ quad ด้วย ham ด้วยนะ ในเซตเดียวกัน สาม elbow corner raise นะครับ ที่เป็นชื่อ elbow เพราะว่า เราจะไม่ขึ้นไปแบบนี้ ปกติเราจะเล่นแบบนี้ถูกไหมนะแต่ว่าอันนี้เนี่ย เราจะใช้แค่ elbow ลองนะ แล้วก็ ข้อดีก็คือมันทำให้โดนท้องเยอะกว่าเดิมนะ แล้วก็ทำแบบ corner ก็คือ ทำแถวๆด้านหน้าบาร์นิดนึงนี่ ขึ้นแบบนี้ แล้ว corner raise ขึ้นมาแบบนี้นะ เลยไปอีกนิดนึงก็ได้ เลยไปอีกนิดนึงเดินโดนกว่า อืมประมาณนี้นะครับมา เอียงสะโพกขึ้นไปด้านหน้านิดนึงนะโดนเยอะกว่าเดิม โอ้ ต่อมาที่ที่ห้านะจะเป็น ต้นขาด้านในนะครับ เป็น side Copenhagen side plank นะครับขึ้นกับ bench แบบนี้หรือว่าเก้าอี้นะครับเสร็จแล้ว lift lift ขาด้านในขึ้นไปแตะเก้าอี้แบบนี้ นะอันนี้ต้องตั้งเวลาไว้นะครับข้างละสามสิบห้าวินาที เวลาลิฟต์ก็พยายามเก็บสะโพกอยู่ตำแหน่งเดิมแบบนี้เห็นไหม เป็นท่า side plank นะท้องข้างก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็ ต้นขาด้านในก็ได้ด้วย ดูมันง่ายนะแต่ทรมานนะครับเอาไปลองเล่นกันดูท่านี้ Last one นะกลับมาที่ท้องนะครับ lateral V up นะครับข้างละ สิบแปดครั้งนะครับ มา ก็คือนอนตะแคงข้างนะครับมือลาดแบบนี้ไปได้เลยนะครับมือชูขึ้นเราจะไปแตะที่ข้อเท้านะครับเสร็จแล้วก็นับเป็น rep แบบนี้ฮึบท้องข้างนะเกร็งเยอะมากนับหนึ่งดูท่าง่ายๆแต่ว่าโดนเยอะสอง สามลงสุดระยะเลย สี่ นี่เสร็จนะครับ แค่หนึ่งเซตอันนี้แค่หนึ่งเซตนะครับก็เดี๋ยวต้นจะเล่นอีก ทั้งหมด สามถึงสี่ เซตนะเดี๋ยวดูว่าจะไหว เท่าไหร่นั่นเองนะครับแล้วก็เย็นพอดีเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปรับป๊อปแล้วก็ไปหาอะไรกินกันนะครับโอ้โห ใจตอนนี้ไปถึงตอนกินแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวขอตัวไปเล่นก่อนนะครับ ไป
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ช่อง TLLK มีระบบ Membership พิเศษแล้วนะครับ สายขี้เกียจคิดโปรแกรมเองนะครับ ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับ เพียง หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับ เพื่อนๆจะเข้าถึงคลิปนะครับ ออกกำลังกายที่ต้นเนี่ยใช้พัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนแรก และสอนการจัดตารางนะครับแบบครบจบในที่เดียวนะครับ สามารถเปิดและทำตามในคลิปได้เลยนะครับ มือใหม่เลเวลศูนย์นะครับ สามารถเริ่มได้เลยนะครับพร้อมสิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่มีเพื่อนมากกว่า เจ็ดร้อย คน และมีคนหุ่นดีไปเยอะมากๆนะครับ สมัครได้ที่ปุ่มด้านหน้าช่องหรือว่าลิงก์ใน description ของคลิปได้เลยนะครับ
อะไร อะไร
โอเคครับทุกคนหลังจากที่ต้นออกกำลังกายเสร็จนะครับก็หิวมากๆนะครับแล้วก็แคลอรี่ที่กินเข้าไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยแค่ประมาณ หนึ่งพัน แคลอรี่เท่านั้นเองนะครับต้นก็เลยรีบ take นะครับเข้าไปเลยนะครับโหลดตัว carb นะครับแล้วก็โปรตีนนะครับ กินไปทั้งหมดสองมื้อด้วยกันนะครับแล้วก็มียิบยิบย่อยๆอีกนิดหน่อยนะซึ่งแคลอรี่โดยรวมตลอดทั้งวันที่ต้นกินจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ต้นๆนะ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะที่ต้นคิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนนะซึ่งตอนที่ต้นเล่นอยู่เนี่ยมีกล้ามเนื้อกระตุกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัว endurance ของกล้ามเนื้อเนี่ยค่อนข้างลดลงชัดเจนนะความทนทานอะไรเงี้ยเล่นได้แบบไม่นานมากแรงก็แบบหมดแล้วนะครับซึ่งจากที่สังเกตนะวันนี้ต้นค่อนข้างทำงานที่หลากหลายแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยทำให้เอ่ออาหารที่กินเนี่ยอย่างเช่นมื้อแรกเป็น oatmeal เนี่ยตัวโซเดียมมันก็แทบจะไม่มีนะน้อยมากๆแล้วก็มีมื้อเที่ยงอีกมื้อหนึ่งที่เป็นโซเดียมนะครับก่อนที่เราจะไป workout ดังนั้นเนี่ยโซเดียมตลอดทั้งวันก่อน workout เนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆนะครับซึ่งต้นคิดว่าเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะครับใน อี พี ต่อไปนะเกี่ยวกับเรื่องของโซเดียมนะครับว่ามีผลต่อการสร้างกล้ามเนื้อและการออกกำลังกายของเราอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ ก็ อี พี นี้จะเป็นประมาณนี้นะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับไม่มากก็น้อยทั้งวิธีการทำงานของต้นก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนเวลาที่ต้นอัพคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้า อยากออกกำลังกายนะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ไม่ได้เริ่มสักทีนะสามารถทักเข้ามาปรึกษาได้นะที่ ไลน์ แอดตัวเล็กเล่นกล้ามนะก็สามารถซื้อสินค้าก็ได้หรือว่าจะทักมาปรึกษาฟรีๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็อยากให้ทุกคนหันมาออกกำลังกายนะครับกันเยอะๆแล้วก็เล่น calisthenics กันเยอะๆนะครับอย่าลืมนะติดตามนะ อี พี ต่อไปนะเกี่ยวกับเรื่องโซเดียม ต้นคิดว่าสำคัญมากๆและใครหลายคนน่าจะพลาดกันนั่นเองครับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปทำธุระก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ